ผมอยากอธิบายนะครับบางอย่าง นะในการเล่น Facebook เนี่ยหรือเราสร้างออนไลน์สร้างเงินในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยมันทุกอย่างมันมีกฎนะเพื่อนๆคือเนี่ยแหละ คือบางคนอยากได้ผู้ติดตามเยอะบางคนอยากได้ยอดวิวเยอะ นะครับบางคนต้องไป add ทุกวันบางคนต้องไปแชร์ทุกวันสิ่งกิจกรรมในโพสต์เนี่ยที่เราทำเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันตอบโจทย์เราได้บางอย่างมันใช้กับ Facebook ระบบ Facebook ไม่ได้และทีนี้คือผมอยากมาอธิบายว่า ให้เราเล่นแบบ Facebook แบบธรรมชาติอย่าไปเล่นแบบคอมพิวเตอร์หรือ AI ที่เขาเล่นกัน มันมีที่มาแบบนี้เพื่อนๆ เอาเล่นให้จะให้หนูเล่นแบบไหนพี่นะครับผมกับหนูก็เล่นทุกวันเอาง่ายๆแหละสมมุติว่าเราทำคลิปเราตัดต่อเสร็จเนี่ยเราจะลงโพสต์ใช่ไหม เริ่มแรกเลยว่าเรายังไม่มีผู้ติดตามอะไรทั้งนั้นแหละ โอเคละใสสะอาด Facebook เขาก็บอกแล้วเขาชอบให้เราลงคลิปนะ Facebook เขาชอบให้เราลงคลิปลงอะไร5อย่างที่เขาให้มานั่นแหละ คือสตอรี่นะครับโพสต์ภาพแล้วก็วิดีโอคลิปสั้นคลิปยาวแล้วก็ไลฟ์สดถ้าคุณทำในกิจกรรม5อย่างเนี่ยโอ้โห Facebook ชอบมากเลยและสิ่งที่เขาไม่ชอบคือนะครับเอาคลิปคนอื่นมาลง และไม่ชอบคือไม่ชอบคนที่ไม่ชอบลงคลิปFacebook เขาจะชอบคนที่ลงคลิป นั่นแหละครับเราต้องเข้าใจอย่างนี้ บางสมมติว่าเราตัดต่อวิดีโอเสร็จเราไปลงเนี่ย แล้วฉันอยากได้เยอะ อยากได้หนึ่งละโอเคฉันไม่มีผู้ติดตาม คือเอาง่ายๆเอาสมมุตินะว่าคนสมมติว่าเราไม่มีอะไรเลยเราทำคลิปดีมาก perfect มากได้ความรู้มากแต่พอลงไปปุ๊บผู้ติดตามมันไม่มี นะครับพอมันไม่มีแล้วคือไม่มีใครดูแน่นอนล่ะคือการน่าเชื่อถือของโปรไฟล์นะครับ เขินอายประมาณนี้ก็ไม่อยากลงถูกต้องไหม สิ่งที่เราทำก็คืออะไรรู้ไหมครับ ไปหาเพื่อน ถูกต้องอันนี้คือมันเป็นเรื่องปกติหาเพื่อนหาเพื่อนต้องหาให้ถูกทางและหาวิถูกที นะครับทำยังไงล่ะบางคนไปติดตามกดติดตามกดติดตามกดติดตามสุดท้ายไม่เกิน10ครั้ง โดนนะครับบัญชีถูกจำกัดอันนี้จะโดนปิดกั้นละหนึ่งเราไม่รู้บางคนยังไม่รู้ บัญชีถูกจำกัดเป็นเวลา24ชั่วโมงหรือ2วันหรือ2ชั่วโมงอันนี้ขึ้นอยู่กันแล้วสัดส่วนเราทำ นั่นแหละครับคือเราไปเล่นอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อย่างเช่นเราไปสวัสดีสวัสดีสวัสดีเราก๊อปข้อความไปวางไม่เกิน 4-5 ครั้งนะโดน เพราะว่าระบบ Facebook เขาจะป้องกันพวกระบบ คอมพิวเตอร์ระบบ AI อย่างเงี้ยเหมือนกับว่าหุ่นยนต์เขามาเล่นระบบเนี่ยเขาจะโดนบล็อกเป็นสแปมเลยอย่างเงี้ยแหละแต่ถ้าเราเล่นแบบธรรมชาติที่ผมบอกนะเป็นตัวของเราเนี่ย สวัสดีทักทายเหมือนกับว่าเราเลื่อนดูใช่ไหมมันจะมีภาพเนี้ยโอเคละมันจะมีภาพอีกภาพนึง บางคนก็กินข้าวกินส้มตำมันจะมีอิริยาบถเกี่ยวคนละอย่างเวลาเราเลื่อนดูใช่ไหม บางคนก็อยากได้ผู้ติดตาม อยากให้เขามาคอมเมนต์เราเนี่ยสวัสดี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 โดนแน่นอนอย่างเงี้ยเราต้องตอบคอมเมนต์แล้วก็เหมือนกับว่าเราดูเป็นกิจลักษณะนะก็ทักทายเหมือนกับตามเนื้อหาของเขาแค่นั้นเองนั่นแหละครับ มันเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าโอเคละ โพสต์ไปแล้ว บางคนนะครับอยากได้ผู้ติดตามก็ไป add พอไป add เนี่ยเหมือนกับว่าเราไปเรียกเขานะ add หนึ่งมาบางคือเอาง่ายคือ โพสต์หนึ่งเขาจะให้ add หนึ่งต่อครั้งต่อวันนะแล้วจะมีไฮไลท์จะเป็น1สัปดาห์ สัปดาห์ต่อ1ครั้งน่าจะไม่ผิด นะครับแล้วก็ แฮชแท็กก็เหมือนกันแฮชแท็กคือการจัดหมวดหมู่ที่เราใช้ เราใส่อะไรบ้างคือว่าเราจะทำเกี่ยวกับข้าวเป็น creator นะครับ creator ก็เรื่องอะไรเราแนะนำเราก็ใส่ให้ถูกประมาณนี้นั่นแหละครับเพื่อนๆคือโพสต์หนึ่งเราต้องจำกัดให้ดีว่าเราทำอะไร นั่นแหละครับคือสมมติว่าเราโพสต์ไปเนี้ย นะครับ พอเราโพสต์ไปปุ๊บบางคนไปแชร์ ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าผิดนะ แชร์หมายถึงว่าแชร์ในกลุ่มที่เพื่อนๆเขาบอกกันว่าเข้าไปกลุ่มนี้นะพอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ไปแชร์แบบนี้ในกรณีนี้คือแชร์เนี่ย มันมีอยู่2แบบ แชร์แบบเข้ากลุ่มเราที่เราตั้งเอง แชร์กี่ครั้งก็ได้ แต่ในกรณีที่เราขอแชร์เหมือนถึงว่าเราไปเข้ากลุ่มคนอื่นเนี่ยมันก็จะมีอีกคือกลุ่มสาธารณะและกลุ่มส่วนตัวถูกต้องไหมถ้าไปแชร์ในกลุ่มแบบนี้คือไม่เกิน3ครั้งต่อวันผมแนะนำนะ บางครั้งคือเราแชร์ไปเยอะเขาก็ไม่เปิด หมายถึงว่าไม่เปิดไม่ปลดล็อกให้เราเข้าโพสต์ของเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มของเขา พอเราสมมติว่าเราแชร์ไปทุกวันทุกวันทุกวันปุ๊บเขาไม่เปิดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสแปมและโพสต์ของเราเนี่ยมันจะเป็นขยะมันก็จะสะสมในตัวนั้น อันนี้แหละคือที่มาคือเราไม่รู้เลยว่าเอ้าทำไมไม่มีใครดู โพสต์ของเราทำไมโพสต์เนี่ย มันเป็นอะไรเหรอประมาณนี้ฉันแล้วก็จะมากังวลแล้วทีนี้ว่าฉันทำเนื้อหาผิดหรือเปล่าฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า นั่นแหละครับคือบางสิ่งบางอย่างเรารู้ นะครับบางสิ่งบางอย่างเรารู้ นะแต่ Facebook อะยิ่งรู้กว่าเราอีก นะครับนั่นแหละเขา Facebook เขารู้นะว่าเราทำอะไร เราลงเฟซเราลงภาพเราทำกิจกรรมเราจะไปไหนเราเขารู้หมดนะ ฉะนั้นแล้วเป็นสิ่งสำคัญมากแล้วก็แท็ก การแท็กก็เหมือนกันแท็กแล้วมันจำเป็นไม่ต้องแท็ก แล้วมีวิธีแนะนำไหมล่ะครับพี่ถึงจะทำแบบนี้ได้ ถึงจะได้ผู้ติดตามถึงจะได้มีคนดู นั่นแหละครับ ถึงจะมีการเข้าถึง คือมันมีเทคนิคที่แนะนำก็คือโพสต์ที่ใสสะอาด นั่นแหละครับเพื่อนๆ มันมีที่ผมทำนะครับ คือผมโพสต์เลยตอนเช้าคลิปหนึ่งตอนเที่ยงคลิปหนึ่งตอนเย็นคลิปหนึ่ง คือผมจะไม่เร่งกับเวลาเท่าไหร่ นะครับ บางคนอะลงคลิปไปโอเคละ คลิปนี้มันต้องดังคลิปนี้ต้องมีคนดูใช่ไหมครับ แต่ผมเนี่ยคือลงไปก่อน ลงไปลงไปปุ๊บเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคละถ้ารอให้ AI เขาดันอย่างเงี้ยมันก็ดัน มันแล้วแต่คลิป แต่ถามว่าจะให้คนมาดูในคลิปเนี่ย มันยาก ฉะนั้นแล้วคือมันหลายอย่างเพื่อนๆองค์ประกอบเข้ารวมกัน ไม่ใช่บางคนคือใจร้อนจะเอาวันนี้จะเอาวันนี้นะครับ มันไม่ใช่อย่างที่คิด ฉะนั้นแล้วคือผมอยากแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าเราจะ ทำให้โพสต์เราใสสะอาดในโพสต์นั้นเนี่ย นะครับ อย่าไปทำกิจกรรมอะไรในโพสต์เนี่ยเยอะ นะครับ ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะทำได้ อย่างเช่นก็แชร์ก็แชร์บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะโพสต์นี้แชร์เป็น 10 20 30 โดนแน่นอนนะครับ ไม่ใช่จะคอมเมนต์คนอื่นคอมเมนต์อย่างเดียวนะครับ แต่คำเดิมๆซ้ำๆนั่นแหละครับ และภาพก็เหมือนกัน เวลาเราลงภาพเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปก๊อปคนอื่นมา เราก็ต้องดูว่าภาพเป็นของเราไหมนะครับ เพื่อนๆ ผมแนะนำเลยคือถ้าเราจะเล่น Facebook เนี่ยแนะนำคือเล่นแบบตัวเรานะครับ เล่นแบบธรรมชาติแบบปล่อยเป็นวันโพสต์นั่นโพสต์นี่ไปทักทาย นะครับ แต่ถ้าเราเล่นแบบคอมพิวเตอร์ที่ไปเล่นปุ๊บปุ๊บ1 2 3 4เนี่ยคือเราอยากได้ผู้ติดตามอยากได้ยอดดูคนดูเยอะๆนะครับอยากได้ยอดวิวเยอะๆแต่สุดท้ายนะ คือเราเบื่ออะไรเงี้ยมันไม่มีคนดูแล้วไม่มีผู้ติดตามพอเราไปจำกัดโพสต์เราเยอะๆสุดท้ายเราก็โพสต์ของเรามันก็เป็นขยะแล้วก็มันไม่โต นะครับสุดท้ายเราบอกว่าเออฉันมันไม่เล่นละ Facebook ฉันไม่เอาละสร้างรายได้สุดท้ายเราก็เบื่อเราไม่ทำถ้าพอเราไม่เข้าใจกฎอะไรบางอย่าง นะครับฉะนั้นแล้วเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ นิดหนึ่งนะครับต้องใช้เวลานะครับเพื่อนๆ